อ้าตัวเมียผมเฮ็ดสะใจเลยพี่น้อง แฟนผมแหม อ้าตัวเราเฮ็ดแบบ เฮ็ดใส่ผมบ่ฮือ นะแต่ละตอนพี่น้องเอ้ย กราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านครับ สุผู้สุคนเด้อพี่น้องทางไกลพี่น้องทางไกล ต่างประเทศและในประเทศก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ สุหมองสุบอนล่ะครับ สุแก่สุมุมเนาะพี่น้องเนาะ กะมาพบมาพ้อคือเก่าล่ะครับกับบ่าวแดก Channel ทางช่อง YouTube บ่าวแดก Channel เด้อครับเด้อทางแฟนเพจ Facebook กะบ่าวแดกพากินเนาะพี่น้องเนาะกะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้บ่าวแดกด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ทางช่อง YouTube ก็ได้ เอ้ามื้อนี้บ่าวแดกโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ อันขอบอกก่อนอันเมื่อวานนี่เพิ่น อ่าหยังล่ะก็แสดงความเสียใจ กับครอบครัวของเพิ่นครอบครัวของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ที่อยู่หนองบัวลำภูเนาะพี่น้องเนาะบ่าวแดกเบิ่งหลังข่าวก็สลดใจเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวตนเพิ่นคือกันล่ะครับพี่น้องเนาะมันมันเป็น อุบัติเหตุบ่บ่แม่นเว้ยมันเป็นหยังล่ะพี่น้องก็สรุปง่ายๆว่า แสดงความเสียใจนำจากใจจริงของบ่าวแดกได้อพี่น้องเด้อ <coughs> มามื้อนี้พี่น้องมา มื้อนี้บ่าวแดกก็สิพาพี่น้องมากินมาเขาเรื่องของบ่าวแดกเนาะพี่น้องพามากินปลาแซลมอนพี่น้อง ปลาแซลมอนมาเป็นโตเลยพี่น้องเด้อมื้อนี้จัดหนัก อ่า เอฟ ซี เพิ่นขอมาจะโดนแล้วครับพี่น้องแต่ว่าบ่าวแดกก็อยากกินจะโดนแล้วแต่เขาซื้อมามันได้มันหน่อยพี่น้องมันบ่สะใจบ่าวแดกเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้สิกินอ่า ปลาแซลมอนราดพริกเนาะพี่น้องเอาราดเลยเด้อพี่น้องเด้อ ตะเขียบตะเขือบก็บ่มีผักเฮาอยู่ข้างพี่เด้อครับพี่น้องเด้อมื้อนี้มีผักนี่เด้อพี่น้องเด้อผักนี่พี่น้อง มาพี่น้องมาอย่าบอกอะไรห่างมาพี่น้องผมหิวข้าวหิวน้ำแล้วลุยกันเอ้า เอ้าลุยเลยพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็ คือเก่าล่ะครับยากแนมเนี่ย ยากนะครับแนวเดียวครับขอเตือนน้ำยาจักหน่อยได้อพี่น้องเด้อ นี่ขอเตือนน้ำยาแบบมีฟองพี่น้องเด้อกินนี่มันต้องมีแบบ น้ำโออิชิบ่พี่น้องนะเอาขออนุญาตเด้อครับเด้อมื้อนี้ สารคามน้ำบ่ต้อง เดี๋ยวเก็บท้อง มันเกี่ยวกันบ่ล่ะพี่น้องเกี่ยวคือเก่ามาพี่น้องมานี่ อู้โดนแล้วผมพี่น้องผมอยากกินคัก ปลาแซลมอนเด้อตอนใหญ่ๆพี่น้องเด้อ โอ้พี่น้องเอ้ย มามาพี่น้องมาบัดนี้ คำใหญ่ๆ อืม พี่น้อง บอกคำไหนดี อืม อืม เอาราดเลยบ่ให้พี่น้องฮะ บ่เข้าเนื้อเข้าเนื้อไหมเอาขอราดอนุญาตราดได้พี่น้องเด้อ ราดดีกว่าผมว่า อื้อหือพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย อืมพี่น้องเบิ่งเนี่ย มามาพี่น้องมาบัดนี้อือผมว่ามันเครื่องเนาะเอาราดเลยดีกว่า มาพี่น้องบัดนี้ ป้าดู ตอนยังไง อืม ตอนนี้สะใจดีพี่น้องมื้อนี้เราเห็นไหมแฟนผมหั่นให้ คำตาสวดไปเลยบัดนะเพิ่นว่า อืม ไปสอนอยู่ไสเนาะบัดนี้เนาะ น้ำจิ้มก็มีพี่น้องเริ่มเพิ่นเอามาใส่ให้ มีบางตั้งพี่น้อง วาซาบิก็มีพี่น้อง วาซาบิก็มาได้พี่น้องเด้อ ใส่ไปเลย นี่พี่น้อง โอ้ย วาซาบิเจ้านี่ โอ้เฮียบ่ล่ะพี่น้องบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเดี๋ยวเก็บไปทีหลัง สุดยอดเด้อวาซาบิตัวนี้พี่น้อง โอ้ยน้องพี่น้องเอ้ย มา วาซาบิตัวนี้หินหินพี่น้องหึ่นก็ดังเลย โอ้ยพี่น้องเอ้ยจ้ะล่ะอยู่ใส่ละมันนี่ จิ้มจังนี่น้ำพี่น้อง อืม อืม วาซาบิไหม ขออนุญาตใส่มือได้พี่น้องได้มือนี่เด้อ โอ้ยเพิ่นไว้จับนั่นนี่พี่น้อง อื้อหือ ผักกรอบกรอบ อืม กรอบดี อืม ผักบุ้งกับมาพี่น้องมื้อนี้ ป้าแต่ละตอนพี่น้องเว้ย เอาหั่นจังไดเนี่ย หอมตัวละพี่น้อง หอมพี่น้องหอมหอมหอมหินหินเลย สลัดสดมันช่างอะไรล่ะพี่น้อง เอา ป้าตัวพี่น้องหอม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  ป้าตัวพี่น้องคัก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  เนี่ยพี่น้องตอนบนตอนหน่อยดิพี่น้อง หวาน นี่นะเหรอพี่น้อง เอาไว้ก่อนตอนนั้นหน่อย บ่สน เหรียญต้นใหญ่เลยพี่น้องเด้อ แต่ว่าบาซาบินี่หอมดีดีพี่น้อง หอมหอมหอมผมมัก มันไปเป็ดหอมหอม ที่จะว่าจังไดอธิบายบ่ถูกพี่น้อง อืม หอมคักหอมเนี่ยแซ่บคักแซ่บเนี่ยหวานจ่วยๆ อืม สดอะไรพี่น้อง อืมพี่น้อง แซ่บครับ แซ่บเนี่ย พริกไหม บ่บ่เผ็ดปานใดพี่น้องผมว่ามื้อนี้มันบ่ได้ตำบักพริกอันดิบใส่น้ำพี่น้องมีแต่บักพริกสุก เบิ่งพี่น้องเบิ่งตอนนี้ อืม เต็มปากเต็มคำโอ้ย อืม พี่น้องเอ้ย ออกตัวไปก่อนนะครับว่าว่าว่าบ่เบิดพี่น้อง ตัวหนึ่ง ตัวบักใหญ่ ตัวละห้าโลพี่น้อง สาใจ อืม อาจสิมืดๆได้อพี่น้องเด้อฝนตกบ้านบ่าวแดกตั้งแต่ว่านก่อนพี่น้อง มันนี่ก็ค่ำแล้ว ฝนตก แต่ละตอนเพิ่นหั่นให้ผมพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ โอ้ แล้วเจอ โอ้เราหันไหนคักดีพี่น้องแฟนผมเนี่ย อืม สะใจอีพี่น้องโคตรสะใจเลย อืม สมอำลำ สุดยอดพี่น้องเอ้ย อืม ไฟกระดับพี่น้องมื้อนี้ไฟดับ ตกบ่ได้ฝนฝนตกนี่ไฟดับโลดตัว พาตัวเมียผมเฮ็ดสะใจเลยพี่น้อง แฟนผมแหม พาตัวเราเฮ็ดแบบ เฮ็ดใส่ผมบ่หือ นะแต่ละตอนพี่น้องเอ้ย อืม อันนี้เครื่องนึงอันนี้เครื่องนึงพี่น้อง ปลา สาใจอีหลีมื้อนี้ อืม ว่าจะเอาหัวมาวางน้ำพี่น้องมันเต็มถาดก่อน ดูพี่น้องเอ้ย สะใจ อืมอิ่มพี่น้อง ว่าจะสั่นให้เบิดพี่น้องก็บ่ไหวเลยอิ่ม <coughs> หรือว่าเขากินอันน้ำยาผิดประเภทบ่พี่น้องผมว่า ผมคิดว่าผมกินยาผิดประเภทมื้อนี้พี่น้อง ยาผมผิดประเภทมัน บ่เบิดเด้อพี่น้องเด้อ อิ่มคัก บ่เบิดก็บ่เป็นหยัง กินได้อีกตัว เอาคำสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บอีหลี มันถึงอิ่มตัว บางแต่ละตอนเราเห็นเนี่ยพี่น้องเอ้ยคำ อืม เบิดเบิดได้พี่น้องเด้ออิ่ม อืม <coughs> เครื่องนี่เป็นเครื่องนี่ คนละเครื่องกัน กะละมีอัน อันหยังมานำเนี่ยล่ะหลายอย่างที่มาเติมเข้าไปครับกับเพราะเอ้ยหยังก็ท้องมันนำบ่ไหวแล้วครับอิ่ม เอา มื้อนี้กินบ่เบิดเด้อพี่น้องเด้อ อิ่ม สงสัยกินยาผิดประเภทมื้อนี้พี่น้องสงสัยคิดว่านะ กินยาผิดประเภทมันเลยอืดเอ้า สำหรับมื้อนี้ก็สิพอส่ำนี้เนาะพี่น้อง หันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพ พูดจาบ่เหมาะสมใดก็ขอโทษขออภัยได้อพี่น้องเด้อ กะอย่าถิ่มอย่าป๋ากะอย่าไล่หลังคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ฮักกันแพงกันคือเก่าล่ะครับฮักกันโดนๆแพงกันโดนๆคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่าวแดกก็สิขอตัวลาไปก่อน มื้ออื่นมื้อฮื้อจะหยังสู่กินก็ถ้าเบิ่งได้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้กินบ่เบิดอีหลีครับนี่ย่างไฟนี่แหละครับนี่ย่างไฟนี่มันมีเมนูต่อไปอยู่พี่น้องเด้อ อ่ะก็คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อก็อันที่เป็น อันหยังล่ะผมจะว่าหยังล่ะ อันเด็กน้อยนะพี่น้องผมก็เรียกตูนเพิ่นอยู่เด้อพี่น้องเด้อมันสูญเสียไปก็ ก็จักสิว่าไงเนาะพี่น้องเนาะผมเสียใจแสดงความเสียใจจากใจจริงเด้อพี่น้องเด้อ เนาะจะเฮ็ดจังไดเนาะกับเพิ่นเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนครับเอาไว้ซ้ำนี้แหละครับสวัสดีครับ